สวัสดีครับคุณอยู่ในช่องมักละเบ๋อGAMERนะครับอยู่กับผมเบ๋อและเว็บกระทิง123นะจ๊ะตอนนี้ผมได้ตาราง Golden Time มาแล้วนะเวลาตอนนี้บ่าย 2นะ ก็ลุยกันไปเลยครับกับเกม Opera Dynasty นะคณะงิ้วแห่งเมืองจีน <laughs> เอาลุยนะฮะ เปิดมาฮะโหลดเข้ามาแล้วนะจ๊ะ มาจากตอนนี้ผมขอทดลอง bet ก่อนนะก่อนหน้านี้ผมเล่นไปนะบวกไปแล้วนะก็เลยมีเวลามาอัดคลิปนะ แต่จริงนะจ๊ะเดี๋ยวขอโชว์ให้พี่ๆน้องๆดูซื้อ free spin ไป300 บาทนะได้ scatter มา6ตัวหมุนฟรี12 spin นะสวยงามฮะ หมุนมาหมุนมานะฮะ หมุนมานะ คณะงิ้วนี้นี่จะแจกหรือเปล่านะฮะมีของดีมีโชว์ไหมฮะจังหวะนี้บวกไป2 บาท 40 สตางค์ ให้ตายเด้อ นะเราอย่าไปท้อนะตอนบวกน้อยอย่าไปท้อนะ สงครามยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับเครดิตในกระเป๋าตังค์นะจ๊ะ A เข้าโอ้โหเข้าสวยงามฮะ3สัญลักษณ์นะ น้องหน้าขาวไม่เข้าแถวแรกนะ หมุนมาครับติ้ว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 อีกรอบครับ เพลานี้แตกยากจริงๆอ่ะโอ้โหมาครับ feature มานะครับลูบหน้าไปครับลูบวาบครับมาหวายเข้ามา4ตัวฮะ ได้อะไรโอ้โห สวยงามครับ โอ้โหตอนนี้บวกมา133 บาท 20 สตางค์นะฮะยังขาดทุนอีกประมาณ170นิดๆนะจ๊ะ หมุนมาฮะ Q โอ้โห Q ไม่เข้าแถวแรกฮะ เอาละครับครั้งแรกนะฮะบวกไป137 บาทนะยังขาดทุนอยู่นะจ๊ะ เอาละฮะตอนนี้ได้เวลาทำการใหญ่นะฮะบวกไปนะฮะซื้อไปเลยครับ900 บาทจ้า อู้หู scatter เข้าเต็มหน้า12 free spin จัดไปฮะหนักๆครับรอบนี้ขอหนักๆนะฮะ อย่าให้อายเขานะครับกระทิง123กับตำราดีๆแบบนี้นะคะใครอยากได้ตำราดีๆแบบนี้นะครับ add มาได้เลยนะจ๊ะสมัครกันได้เลยกับเว็บกระทิง123นะครับฝากไว้ในหัวใจดวงน้อยๆของท่านด้วยนะจ๊ะ feature เข้ามานะครับ รูปหน้าป๊าบเข้าให้โอ้โหวายมาเรียงกันแบบนี้ไม่แจ๋วเลยนะฮะแต่ก็ยังแตกนะจ๊ะ ลงมาเจเข้าไหมรอบแรกโอ้โหเจกับน้องหน้าแดงนะโอ้โหหน้ากากแดง โอ้โหเคเข้าฮะคูณ6ครับตอนนี้ลงมาอีกไหมครับ A เข้าครับสวยครับเป็นคูณ8 115 บาทนะ คูณไปอีกฮะคูณ10ครับ เป็นเท่าไหร่ฮะ ฟีเจอร์นี้เข้าอีกครับรูปหน้าหน่อยฮะรูปหน้าป๊าบเข้าโอ้วายมาต้นๆนะอยู่แถวต้นๆสวยงามครับ แตกหลายสัญลักษณ์น้องหน้าแดงไม่เข้าโอ้ย นะหมุนมาฮะ แปะหน้าขาวฮะ เคเข้ามาฮะโอ้โหตามด้วย Q ฮะ เปิดสัญลักษณ์นี้มา A ครับโอ้โห A ไม่เข้าแถวแรกครับไม่งั้นแตกอยู่ร่ำไปนะฮะแตกจนเบื่อ มาเหลืออีก10 free spin นะหมุนไปยาวๆเลยครับ มาการจ่ายมา feature เนี้ยธงแดงมานะครับลบสัญลักษณ์ที่เป็นพยัญชนะออกให้หมดนะฮะเหลือแต่สัญลักษณ์ที่เป็นรูปนะฮะจะได้หรือเปล่าสวยครับ บักกับแง่ครับ <laughs> รองเท้ากับแปะหน้าเขียว วายเข้ามาอีกครับสวยงามครับ โอ้โหน้องหน้ามนคนสวยนะจ๊ะ บวกไปเท่าไหร่ครับรอบนี้408 บาทจ้ะ อีก10 free spin นะจ๊ะโอ้ตอนนี้เหลืออีกประมาณ26 บาทนะคืนทุน นะอีก26 บาทคืนทุนนะ จัดให้หน่อยได้ไหมฮะ จัดให้หน่อยนะขอคืนทุนก่อนก็ยังดีนะ มา แตกน้อยแต่แตกนะ ลงมายังไงฮะโอ้โหเงียบฮะหลังๆเริ่มเงียบฮะ อย่าเงียบอย่างนี้ฮะอายคนเขาครับลูกพี่ โอ้น้องหน้าขาวคนสวยลงมาอีกแล้วนะ โอ้โหขาดทุนอีก2 บาทฮะอีก2 บาทเท่านั้นนะ ได้ฮะ บวกมา ซื้อไป900ฮะ ได้มา18 บาทนะฮะโอ้โหลุ้นจนเยี่ยวเหนียวนะบวกมา18 บาทนะฮะเอาละครับเราอย่าไปท้อนะครับบวกมาแค่นี้นะครับเราต้องซื้อนะ นี่ครับใจมันใหญ่ฮะซื้อไปเลยครับ 1,200 บาทนะจ๊ะ โอ้รอบนี้มา5 scatter หมุนฟรี10 spin เอาละครับกดเริ่มครับเริ่มต้นมาครับผม รอบนี้มาเงียบครับ รอบนี้มาเงียบครับ6 บาท 40 สตางค์ แหมชงชังชงชังเลยนะคณะงิ้วจากเมืองจีนนะฮะไม่แจกผมสักหน่อยเหรอนะครับธงแดงปาดขวาไป1ทีนะจ๊ะมาลบตัวอักษรออกให้หมดเจอแต่สิ่งดีๆนั่นไงครับพี่แป๊ะหน้าขาวลงมาครับ ไม่มีต่อครับแต่ได้ธงฟ้ามานะครับธงฟ้าราคาประหยัด <laughs> โอ้โห วายเข้ามาแล้วนะครับได้ธงฟ้ามาอีกธงนะฮะบ่งบอกว่านะครับอย่าเกลือ หมุนมาหยุดที่ตรงนี้นะครับโอ้โหบวกไปสวยงามฮะ105 บาทนะฮะ โอ้โหคนภาคนี้ก็จะเป็นลมแล้วนะฮะพูดไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะเพราะทำยังไงได้ฮะเพราะเกมมันลุ้นแบบนี้นะครับ โอ้รองเท้าไม่มานะเมื่อกี้ ธงแดงมานะ ปาดขวาไปหนึ่งทีนะครับเลียปาดมาเขาให้นะปาดเดียวเสียวทั้งเพลานะโอ้โหรองเท้ามาแล้ว ธงแดงผมเห็นธงแดงอยู่ข้างบนนะครับไม่สนใจว่าจะแตกไม่แตกครับธงโอ้โห บักกับแงบจีนนะบักกับแงบจีนแตกไปแล้ว โอ้โหบวกไป518 บาทนะ ยังขาดทุนอยู่นะ ยังขาดทุน แต่ได้ฟีเจอร์มาแล้วนะครับต้อง ปาดขวาไปหนึ่งทีนะฮะ ปัดเป๋ขวาไปหนึ่งทีนะบักงับแงบแตกฮะ รองเท้าจะได้ไหมโอ้โหรองเท้าได้ฮะ โอ้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงฮะรอบนี้ โอ้พี่หน้าเขียวเข้ามาฮะ243 บาทนะจ๊ะ โอ้ยังขาดทุนอยู่นะเล่นเอาความบันเทิงหรือเปล่าวะเนี่ยนะฮะมาเล่นเอากำไรนะมาโชว์เข้าไปว่าตำราของกระทิง123นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆจ้ะ โอ้ยกมือพนมครับสาธุครับสาธุไม่มาแต่ได้ฟีเจอร์นะโอ้โหเลี้ยงไข่ โอ้โหมันเลี้ยงไข่ผมนะเกมนี้นะ เคเข้ามาครับโอ้รองเท้าเรียงกันมาเป็นตับฮะขอรองเท้าลงช่อง3อีกรอบหนึ่งฮะ ขอรองเท้าลงได้ไหมจ๊ะรองเท้าลงมาโอ้ขอรองเท้าลงหน่อยได้ไหมโอ้รองเท้าลงมาแน่นอนครับสวยครับ สวยครับ มา 1,103 บาทนะ ปาดธงแดงไปก่อนหนึ่งทีฮะ ปาดธงแดงไปก่อนนะได้ฟีเจอร์นะธงมาอีกหนึ่งฮะ ปาดธงขวาไปหนึ่งทีนะธงฟ้านะ โอ้โหตอนนี้นะบวกไปเรื่อยๆครับจะตายก็ไม่ตายนะเตะเสยค้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆฮะ โอ้อย่าไปยอมแพ้ฮะ โอ้โหวายมาไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังได้ฮะ เล็กๆน้อยๆถือเป็นน้ำจิ้มเอ้ยน้ำจิ้มนะ ธงแดงมาแล้ว ธงแดงมาแล้วนะปาดไปหนึ่งทีฮะโอ้โหธงว่าผลโบกธงนี่เขาเรียกว่าแขนลอยกันไปหมดแล้วนะมาอีกแล้วก็ธงข้างล่าง มา ไม่หยุดไม่หย่อนนะ มาชักธงขึ้นมานะปาดขวาไปหนึ่งที เจเข้ามาโอ้โหวายเรียงกันสวยงามฮะ แหม สวยงามจริงๆนะโอ้โหธงแดงธงฟ้านะฮะมาช่วมด้วยช่วยกันนะครับอย่างละหนึ่ง free spin นะฮะ รวมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ยบักครับแงบจีนนะ ลงมารองเท้าครับสวยงามครับ บวกไป 1,700 แล้วนะจ๊ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาตอนนี้นะ ตอนนี้บวกกันมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ซื้อไป 1,600 ใช่ไหม บวกมา100นะฮะเหลืออีก1ปาดนะฮะเหลืออีก1ปาดนะฮะจะทำให้ผิดหวังหรือเปล่า ไม่ทำให้ผิดหวังฮะสวยไปฮะได้เล็กได้น้อยก็เอาไปพี่หน้าขาวไม่ใช่พี่หน้าเขียวโอ้ตาบอดสีไปแล้วนะครับโอ้เอเข้ามาครับตามมาติดๆครับเอตามมาติดๆนะโอ้โหเจเข้ามานะฮะบอกว่ากระโดดขึ้นมาสิครับโอ้โหคิวฮะ สวยงามฮะ บวกไป 2,500 นะ ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา กำไรนะบวกมาไม่มากนะ มากไหมฮะหลายร้อยอยู่นะไม่ใช่บวกมาเป็นพันนะ โอ้เล่นเงี้ยจนลืมว่าเอาทุนมาเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้บวกครับที่แน่ๆบวกไปแล้วนะ โอ้โหใครอยากได้นะตารางตำรานะคะของ Golden Time นะฮะ แอดมาได้ที่นะครับกระทิง123นะคะเว็บนี้นะฮะแจกตำราดีๆนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดติดตามกด Subscribe นะกับช่องมักละเบ๋อGAMER นะครับสำหรับวันนี้ผมเบ๋อนะครับแล้วก็เว็บกระทิง123ต้องลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ